นั่นลูกแฝดมา มามาตอนเช้าจะได้กินอะไรมาตอนเช้าอ่ะ เขาเก็บให้ตอนเย็นตัวเองมาตอนเช้า จะได้กินอะไรเนี่ยฮะ เก็บไม่ทันหรอก ต้องมาตอนเย็น ดูดิ ยืน สองตัวอยู่อีกข้างรถฝั่งนี้ ดูเข้ามา เยอะมาก แล้วมาตอนเช้าไม่ได้กินหรอกต้องมาตอนเย็นนะ ถึงจะได้กิน ตอนเช้ายังไม่ออกข้างนอกเลยเก็บไม่ทันหรอก ลูกแฝด รอบก่อนยังตัวเล็กๆอยู่เลยนี่เริ่มโตแล้ว พากันมาตอนเช้ามันจะไม่ได้กินอะไร เห็นไหม มันไม่มีกินตอนเช้าน่ะต้องมาตอนเย็นถึงจะได้กิน เนี่ยแฝด กวางก็มีลูกแฝดเหมือนกันนะ แสดงว่ามีอยู่แต่ไม่เยอะ มีหลงหลงเลือเลือ นั่นเลย ดูตัวเล็ก ฝั่งนี้ก็มีกำลังเดินหากัน นะ ไล่กันแล้ว ไล่กัน มาแบบวุ่นๆเลยวันนี้ ดูไล่กัน แสดงว่ายังมีเหลืออยู่มั่งแต่ว่าไม่เยอะ ดู ไล่เขาโดนเขาไล่กลับ ดูดิ ดูไล่กัน เยอะมาก เยอะเชียว มาตอนเช้า ไล่กันหวงกันละอ่ะ หวงกัน ดูเขี่ย ใช้ขาเขี่ยกันนะไล่กันละ มันไม่เยอะแล้ว เพลินเลยวันนี้ เนี่ยมาแล้วสองตัว ก็ดีตรงได้มองเขากินนี่แหละนั่งมองเขากิน เพลินดี เดี๋ยวก็มาเพิ่ม ตอนนี้มาสองตัวก่อน จริงน่าจะเป็นแมลงวันนะตอม เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่แมลงวันจะเยอะหน่อย แต่หน้าหนาวไม่มีหรอก แต่จะมีแค่หน้าร้อนเนี่ยแมลงวัน และแล้วมันก็ แล้งนะพูดถึงว่าแล้ง เพราะว่าดูหญ้าดิ หญ้านี่ไม่เขียวเลยอ่ะเพราะว่ามัน นี่เลย ชมกวาง กินแอปเปิล เรา พยายามแบบว่ากระจายนะ เราเอามาไว้แล้วก็ กระจายออก เพราะว่าถ้าไม่กระจายอ่ะบางตัวก็ไม่ได้กิน ไอ้ตัวที่เป็นจ่าฝูงมาก็ มาเขี่ยตัวที่แบบ เล็กๆออกเงี้ย ตัวไหนกลัวกลัวเขาก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ยเราก็เลย กระจายออกหน่อย ให้เป็นวงกว้างไปหน่อย ก็เลยกินห่างกันหน่อยหนึ่ง แต่ก่อนเราจะกองไว้ที่เดียวไง แต่หลังๆมาเราเริ่มกระจายเพราะว่ามันจะมีบางตัวที่แบบ หวงกินไม่ให้ตัวอื่นกินด้วยอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็เลย รอ กระจายออกให้กินทั่วๆกันแล้วก็ ตรงข้างหลังตรงใต้ต้นตรงนู้นนั่นนะก็ต้นแอปเปิลนั่นนะ ฝั่งข้างในน่ะ ติดป่านั่นน่ะเราก็ เขี่ยเขี่ยลงเหมือนกันนะแอปเปิลน่ะ ใกล้หมดแล้วล่ะตรงนี้เพราะว่าเรา เขย่าเขย่าลง เราต่อยลงเงี้ย เพราะว่า ไม่อยากให้มันอยู่บนต้นไง ถ้าอยู่บนต้นแล้วเดี๋ยวเกิดหมีมา เนี่ย ก็เลย พยายาม บนต้นน่ะ พยายามให้มัน ไม่มี เนี่ยต้นต้นข้างๆข้างๆไอ้ ไอ้ไอ้นี่บังอ่ะ เรือบังอยู่น่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ เพิ่งจะขึ้นใหม่ เพราะว่าปีที่แล้วหมีมา จัดการลง ปีนี้ไม่มีลูกเลย เพราะว่า อ่า มันหักไง มันหักออกหมดเลย มันหักลงเลยว่างั้นเถอะ เพราะว่าหมีขึ้นกิน เราก็เลยตัด ตัดแต่งเขากำลังขึ้นใหม่นั่นน่ะกำลังขึ้นใหม่ ลูกเลยไม่มีปีนี้ ปีหน้านั่นน่ะ ลูกถึงจะเยอะ ถ้าตัดแต่งอ่ะ ลูกจะเยอะ ลูกจะสวยใหญ่ วันนี้เพิ่งเห็นสองตัว รออีกนิดหนึ่ง ยืนมอง ต้องมีตัวอื่นมาด้วยนะ ก็เดินกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย กินแล้วก็ไป ไปแล้วกลับมากินต่อ อยู่ประมาณเนี้ย กลับไปกลับมา ยืนมองเมื่อกี้สงสัยมีตัวอื่นจะมา ก็เลยมอง กินแล้วก็ไป ไปแล้วก็กลับมา กินต่อ นี่เลย แสดงว่าตัวอื่น ใกล้จะออกมาแล้ว ถ้าเขายืนมองตัวอื่นแสดงว่าตัวอื่นมา มีมาใหม่ ถึงช่วงเวลาเขาออกตอนเย็นๆ ดูเขาเคี้ยว มันก็เลยเพลินไง ดูเขาเคี้ยวแล้วมันเพลินดี หันขวับเชียว แสดงว่าแม่ลูกใกล้จะมาแล้วเนี่ย มันจะมีกวางแม่ลูกอยู่คู่หนึ่ง เขาสงสัยเขานอนอยู่แถวนี้แหละ จะออกมา อืม ประมาณนี้ กินตัว เขาต้องกินแบบว่า ถ้าแม่ลูกออกมาแล้วเขา จะห่วงกิน ไอ้พวกนี้จะไม่ค่อยได้กิน ตัวแม่จะห่วง อ้วนเชียว วันนี้แม่ลูกมามืดเชียว จนจะมืดอยู่แล้ว สงสัยไปแถวโน่นมาแถว ไอ้ ที่เขาสนามหญ้าที่เขาเลี้ยงม้ากันนะ เพิ่งจะกลับมา ม้ามืดเชียว จนตัวอื่นเขาหนีหมดแล้วกินจนหนีหมดแล้ว ตัวเองเพิ่งมา นี่เลย มาผัดกัน ลูกก็โตแล้วนะ แต่ลายยังไม่เปลี่ยน ลายยัง มีจุดอยู่ ถ้าเขาโตเต็มที่จุดตามตัวเขาจะไม่มี ยังไม่ถึงปีหรอกพูดถึง แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งอะที่มีลูกแฝด อืม